สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเจยกับสิพาพี่น้องมาซื้อเห็ดหาดพาบาวิด สาวเจยกับบาวิดสิ พาไปเบิ่งเห็ดหาดค่ะที่เขากำลังเป็นกระแสเนาะ
เพื่อการันตีว่ารับซื้อจริง
เพื่อการันตีว่า เขารับซื้อจริงๆเนาะ สาวแต่บ่าวต้นเพิ่นรับซื้อสาวเจยกะ อยากได้กำไรแน่นิดๆหน่อยๆว่าสั่นเถาะพ่อได้
ค่าน้ำมันแล่นรับให้เพิ่นนี่ล่ะ
ได้ค่าน้ำมันแลนแลนรับนี่แหละแลนแลนไปหับเห็ดนี่ อ่าจุดแรกเฮาสิมาบ้านอาพืช อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ค่ะจุดแรก อ่า
อำเภอหรือบ้านผำ
บ้านผำคือบ้านอาพืช
คือว่าบ้านผำซั่น
อ๋อบ้านผำกับสนามแม่นแม่นบ้านผำบ้านผำ อืม แม่น ตอนนี้ก็ผ่านบ้านทึเจริญไปแล้ว เอฟซีบ้านทึเจริญก็มีเลยแม่น
แม่นบ่ บ้านข้างหน้าเด้เนาะ
บ้านข้างหน้ากับบ้านผำแล้ว
เอาโทรหาน้องเขามา
อันโซนเข้ามาหา
กบ
กบ แม่นมาหากบหาเขียดหากบไง น้ำไหลอยู่ตัวละแถวนี้เขาเขียวดี
โอ้ยฝนตกดงชะบานี่นั่น
อืม
แม่นบ่
แม่น โซนตะโกน
แม่นโซนนั่น
พี่
ของศรีเกษอำเภอหยังเกาะ
อำเภอเมืองจันทน์
เออเมืองจันทน์
ฮอดแล้วบ้านผำเมื่อกี้ไปบ้านผำ นี่ข้างหน้า เพื่อการันตีว่ารับซื้อเห็ดหาด ก็ได้หูแต่ว่าเขา เอาไปเห็ดยาทำยาค่ะพี่น้องแค่นั้นแหละหูแต่ว่าเขาเอาไปทำยาไปสกัด
ครับ แม่น
สกัดเป็นยา แต่ยาแก่อีหยังสาวเจยกับบ่หูหูแต่ว่าหูแต่ว่าสาวเจยหนึ่งแล้วก็เอามา
กิน
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็ แล้วก็แซ่บ
แล้วก็แซ่บ
<laughs>
อ่าตอนนี้ฮอดบ้านผำแล้วเดี๋ยวโทร
อ่าโทรหาเพิ่นมานี่
เดี๋ยวโทรหา เอฟ ซี ก่อน
อ่ะนี่ครับมาแล้ว นี่
นี่มาอัน
ทีมของตาเพ่งสายรอครับ
ที่ที่ไปซื้อมานั่นบ้าน บ้านผำ
สวัสดีครับ
บ้านผำแล้วก็ บ้านคุ้มดิน บ้านคุ้มดินแล้วก็บ้าน กะเหลือง
มันกันเหลือง
ลืมถ่าย มาจุดสุดท้าย
นี่
กลุ่มของตาเพ่ง
ล่อเอาทีมของตาเพ่งเลยแมนครับ
ตาเพ่งเราไปหา ทีมตาเพ่งไปหาแล้วก็ให้เล่าเวมาเฮือนสาวเจยเลย
แมน แมน
มืออื่นเขาก็สิมารับเอามืออื่นเช้า
แมนครับ
ไปส่ง
การันตีว่ารับซื้อจริง
ยังวะ เออ
ขายได้จริงครับ
เห็ดหาดใครจะไปเชื่อกันยังวะ
ใครจะไปเชื่อใครจะไปคิดเหตุที่คาดไม่ถึงเฮ็ดหาดแดงบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เออ
นี่
ยางยางผ่าน
เอาเอาเอาดอกมาให้มึงอีกกันนะดอกงามๆเด้อ้
นี่เด
ทีมตาเพ่งนี่สุดยอดครับ รับประกันความงามเออนี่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  เอานี่เอาดอกไหนก็ได้นี่นี่นี่
เออ อืม นี่แหละ
นี่ครับ
เออน่ะ
นี่ลักโอ้เบอร์เบอร์
หักออกต้องเป็นย่าง
นี่
เขาสิไปสกัดเอาย่างมันเป็นหญ้าเขาว่า
นี่ นี่ครับ แล้ว เห็ดที่ขายได้คือห้ามตัดขาครับพี่น้อง
เมียน
แม่นเฮาเก็บขึ้นมาแล้วเฮาก็ลูบขี้ดินออกให้เพิ่นจังซี่นะ
เมียน
บ่แม่นว่ายัดขี้ดินเข้าไปเติมเด้ นี่ครับ นี่ห้ามตัดขาครับพี่น้องเพราะว่ายางเพิ่นสิออก
ไงเอามาใส่ถุงนี่ได้
นี่ เห็ดหาดแดงบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่นี่นี่ยางเพิ่นออกแล้วนี่ นี่ครับการันตีครับ รับซื้อจริงขายได้จริง
ผัดอีหยัง
ตอนนี้กำลังมาแรง นี่กำลังคัดเลือกเห็ดอยู่ครับ
ต้องไปนำหาเห็ดไข่เขียวหรอกมื้ออื่น
<coughs> แมนครับแมน
ไปนำหาเห็ดสีส้มนี่
เออ
แมน
ผู้แน่กะผู้แน่กะจะไปไต่เอาผู้ใด
นี่ ครับ กาท่านใดที่อยู่เขต
นี่และไข่สม
โนนนารายณ์
กันโหล
เขตอำเภอรัตนะ หรือเขตใกล้เคียง
เก็บมาเลย
บ้านสาวเจยหรือของตาเพ่งก็ได้
เก็บมาเลย
ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้เลย
พี่น้อง
ทั้งสองช่องทางแหละครับนี่
เขาจะเอานะ
รายละเอียดกะ หันติดต่อทางตาเพ่งกะสอบถามทางตาเพ่งเลย
ในเพจเพิ่นนั่นแหละ
แมนครับติดต่อทางสาวเจยกะ
ผมตาเขียว
รายละเอียดกะสิ
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนอีหลีถ่ายเฮ็ดนี่ นี่ครับรับซื้อจริงนี่ครับอีกกลุ่มหนึ่งนี่ งามๆครับตึงๆนี่ครับเห็ดที่ต้องการครับคัดเด้อพี่น้อง นี่
สวยๆเลยเนี่ย
สวยๆงามอีหลีพี่น้อง
ดอกสดๆเลยอ้อๆ
ทีมของตะเพ่ง ห้ามตัดขาเด้อพี่น้องครับห้ามตัดขาเห็ดเด็ดขาด
แต่ขี้ดินออก
แมนครับ ห้ามยัดขี้ดินใส่
แล้วเขาก็จะมาคัดอีกได้
แมนครับกับคัดอีกนั่นแหละ
บ่แม่นว่าไปโอบไว้คือเห็ดเพาะ
กับมันมีเห็ดอีกอันนึงนี่เนาะตะเพ่งเห็ดดินจือบ่อันอันบางๆไหม อันนั้นบ่ได้เด้อพี่น้องอันนั้นบ่ได้ครับ นี่
อันนี้ เกือบโลครึ่ง
สั่ง
ของไผล่ะนี่
หยุมใส่มันเต็มหยุมใส่มันเต็ม
ของไผ
นี่ อาจจะมีดนตรีเขาจักน้อยพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านมีเฮือนงานครับ นี่บรรยากาศ
สมพ่อเขาว่ามันเป็นยา
ห้ามตัดขาเห็ดแล้วก็ดอกเห็ดที่ที่ดอกแตกดอกมุน กับดอกเถาบ่เอาครับพี่น้องเพราะว่ายางเพิ่นบ่มีแล้วยางเพิ่นออก สิ่งที่ต้องการคือยางของเห็ดครับ
แบบเขาสิเขาสิเขา ตัด ตัดกี
นี่
ตัดกีโตแตกโต
นี่ครับ ได้บ่ได้สิบโลบ่รวมหรอกลองเบิ่ง
เอามาได้แล้วก็ไปเงื่อนที่ล่ะ